เดี๋ยวนี้ว่า
สวัสดีครับ พบกับช่างเจ๊ก
สวัสดีครับ เพชรตองมอนิไฟ
เปลี่ยนลูกหมาก คันชักครับ เสร็จไปแล้วข้างหนึ่ง
พอยัง
เหลืออีกข้างหนึ่ง
ไม่ใช่ลูกหลาขนาดนี้
ขึ้นอีกต้อมขึ้นไปอีก
ช่างต้อม
อันนี้ช่างต้อมขึ้นไปอีก
ช่างต้อมมอนิไฟ ต่างว่ามันหยอกว่ามันหยอกน้ำมัน
แล้วมาแรงดีดใส่เด้
29 7 7เลย
อ๋อ
พอบ่
เอาเดี๋ยวบุญพวงไล่ก่อน ออกมา
เอา หมุนบ่เนี่ย
บวกมาเอามา
เอาเก่งหมุนพวงไล่เนี่ย
เดี๋ยวเข้าได้มาก
ถ้าเก่งหมุนพวงไล่เนี่ยเปิดประตูหมุนพวงไล่เนี่ย โอ้เบาเบาเบา เห็นเที่ยงไร
จะไปบุญแม่
หมุนนี่ล่ะ
บัดจะแมว โอ้ มือก็แตกอีกแล้ว
มา
มันไป อีก เบาๆเลยแล้วเลยแล้ว
เลยบ่าม้วนนี่ตั้งมันตีหางพูดก่อน
โอ้ครับพูดอีกบ่
หาพูดอีกเหรอ
อ่ะสุดแล้ว
หอมลงไปเลย
ปิดบ่ ปิดบ่นี่
ปิดเถอะ
พูดแล้วไม่ได้ตอบเลย
นี่เหลือฝั่งนี้นะครับ
ดูเมื่อยเลย
เย็นขานี้แล้วยังหาพูดอีก
ยังไม่ได้เปลี่ยน
ยังแล้วเนาะ
แต่ข้างนี้ยังแน่นอยู่
เมื่อยเลย
ไม่เหมือนข้างนั้น
เบรกไปทั้งพุ่นไปทั้งพุ่น
วิธีตีตรงนี้นะครับ ถ้าแช่มันเบรกไว้ก่อน
เจ้าว่าแซ่บมันเบรกมันอยู่หัวไข่บ่อยบ่
ข้างนอกพี่ลงไปแรงก่อนเดี๋ยวลงไปแรงก่อน
ไหนกันโคตรขางพุ่นคือบ่มีว่ะ
ลงไปแรงวะ
มันมีบางคนมันสิติดบางคนนี่ติดได้อยู่หรอก
ฮะ
ลงไปแรง
ต้องเอาครีมไข่ออก
คือกันละ
ฮะ
ใช้ครีมไข่ออก ไข่หัวออก
อะไรใครบ่
ครีมน่ะ
ให้แรงลงวะ
มึงเอาไข่ไอ้ขันดีโมแมนครีมมันขันหัวนอดออก
นี่ หันมาทางไหน
ขันออกขันทางโมแน่นน่ะ
โอ้ยน้ำมันเบรกอยู่ในมุมพุ่นน่ะน้ำมันเบรกเจ้าไปใส่มันซื้ออหย่างอีก
เออเจียงมา
คลายออกเยอะละ
ใช่เลย
เบอร์14เนี่ยขันออกเยอะต่อ
ใช่สุดหรอ
พอลงละ
ออกได้บ่เนาะ
ออกได้
แข่งกันโค่นขางนี่มันรุดไปใส่บาดนี่
ฮะ
ฝั่งนั้นก็มีกันโค่นบาดนี่
บ่มี นี่มันเป็นตัวนี้ข้างบนนี่โอ้ย
โอ้
มาไปค่ายนอนเอานอนมาค่ายเร็วๆต่อมาเก็บเครื่องมือซอยเพิ่น บอกว่าวันนี้เราก็สอบเนื้อไม้มามันจะได้ปรับขันอยู่
เก่าเลยตัวหลอกนะ ตัวหลอก มัน
ใครออกสร้าง ทางเจ๊กจัดให้
รู้เซ็งลูกพี่มันกลัวเลยแต่งตัวไปพับล่าง
ไปโกยไปครับร่างบ่ ครับร่างขายบ่
นี่น้ำมันเบรกเอานี่
เอออยู่หันนั่นโอ้เหลือแค่นี้เองตัวนี้
บอกคนในวิธีตีที่ไหนบอกอันนี้นะ FC คนนี้ ปรับตั้งจะได้วิธีสูตรปรับตั้งกันไหม มาร์กไว้หรอบอก
ยังแล้วบ่ทันขีดอยู่
ขีดมากก่อนเอาไม่ขีดมากก่อนสอนบอกคน ถ้าไม่มั่นใจขีดมาร์กไว้ก่อนนะครับ แต่วิธีตั้งเขาให้ตั้งขอบริมใน กระทะล้อในนะครับวัดจาก ฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้นนะครับ พยายามให้ หน้านี่ ห่าง กว่ามิลหนึ่ง
ขีดควันละกู บ่อยู่หรอก รู้ว่าขีดบ่ได้
แป้งไว้พี่เว้ย
บ่แม่นเขาสวนได้10 ล้อเด้อครับ
ว้า ศูนย์10 ล้ออยู่ไหน
ม่วนตี
มากยังอ่ะเขียนอีก
มากบาเทื่องแล้วเนาะครับ
ขีดลองพอขีด
เนี่ยขีดบาเทื่องนี่ดิสินมันเห็นบ่นี่
เกี่ยวดอกนี่ขีดว่านี่เพราะมันได้รอบมันที่เรานี่ขีดไว้อีก ตรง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 ยังไม่จะสั้นบ่ทันได้ถอนบ่
โอ้ยม่วน กระทุบมันอยู่ออกบ่นี่พอ
ออกออก
ไปก็คอแล้วมองนี่เขาว่าเป็นหยังกูปังปัง
เดี๋ยวใครคลิปเราออกใครคลิปเราออก
ไปว่าเกี่ยวแท้แล้วว่ะ
ทุบมันเบียกหยอดก่อน ข้าวลงมานอน
โกนั่นใส่ เขาสินี่ไม่กูยังลูก
รถเก่าเนาะขึ้นให้ไม่รถใหม่
ย่านได้ตกเนาะ
เบรกก็แช่ไว้ก่อน
กูขี่ก็ย่านได้มันหลุดเนาะ
โอ้ย งานงอกเลย
แต่ลมอีกต่างหากนะคุณแต่เพิ่น
โอ้ใส่ได้แท้
หน่อย เดี๋ยวไล่ไว้หยังลูกพี่ เสียก่อนที
ผมกลางก่อนต้อม
คือหลัง
ดึงขึ้นดันขึ้น
เอา
ดันขึ้นดันขึ้นสูงดันขึ้นสูง
ถึงเมื่อไหร่ดึงซอยน้อง เดี๋ยวเพิ่น ยังมาข้ามต้อม
เดี๋ยวรอเลยมาเต็งไว้ แจ้งหวานตีไว้ในน้ำพอเลย เดี๋ยวเอาน้ำมันเบรกมันซึมลงก่อนนะ
ซึ่ง
นี่ต้องตรงนี้ไว้ เอานอดขันนี่ที่เอาเกี่ยวนอดขันเข้าไปก่อนนะไม่สิตีถือเกี่ยวมัน
คือจังเจ้าหยอดตัวนั่นน่ะ น้ำมันเบรกว่าใส่เพิ่นใส่น้ำมันอีหยังก็ว่า น้ำมันไอ้เหนียวๆน่ะมันสิออกจากเทื่อบ่เขาว่า
เบรก ไปละ
เขาดูเรือใหญ่ดี มันสิกัดสนิมอีหยังน้อยยังพอเลยว่าทุบขันจนว่า มึงเศร้าเด้อ3 มื้อก็บ่ออกดอกเด้อบ่มีรถซอยเขาว่า
สร้างเกียร์20 ล้อนี่ ค่าแรงจักบาทนี่ ทำไมเขาไปดิ สร้างในเมืองเขาจักบาทค่าแรง
ฮะ
จะเป็นค่าแรงยุ่งเทียบเขาเท่าไหร่นี่
มันเป็นรถอีกหน่อยเดี๋ยวนี้ว่ามีแต่รถระดับเด้อแบบนี้รถระดับตำรวจไอ้ทหารบ่เด้อซ่อม
ขอนยังไม่ตีมันตีออกขอนน้อยนะ
บ่ให้มันซึมออกก่อน
ซึ่งหัวก้อนบ่
เย็นเย็น ตกลูก ลูกเรือกล้ามากกับผมมาสำนะ
นี่ ขอนใหญ่ขอนหนาขอนน้อยมันไม่มีน้ำหนัก
ก็เคยทุดสอน สแลกรอเนี่ยว่ะ
เอา
โอ้ยขวดจะบินเบิดโลด
ก้อนใหม่ยังก่อน
ไปเวลิกูด
เอ้ยไปลงไปแรงก่อนนะ ไปแรงมันลงอยู่
ให้มันค้ำให้มันแน่นก่อน
ตีหัวเทิงซอยเยอะจังหน่อย
ถือว่าซึมก่อนเนี่ยถูกติดแล้วเจ้า ย่านเกี่ยวมันอยู่
นี่เนาะ
เอาอยู่ถูกยาก ลงแรงบ่ผมลงเลย
ลงแล้ว เอามาค่อยตีออก
เดี๋ยวมันซึมเข้าไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ลดปังแรงลง
แน่นบ่
ไปใจห้อนออกบ่ได้ได้เบิดแห้งเขาก่อนดี
แน่นบ่ อีออกเราบ่ทางโอ้ยออกเราบ่ท่านทีบซ้ำโอ้ยตีจะไม่ตีออกไว้เนาะ
ออกแล้ว สัตว์ปวง แล้วตัวนี้นี่ครับลงได้
ขาหันออกก่อนทีละอย่าเพิ่งออกขันต้นหอก่อน
ใส่
ขันต้นหอก่อนเออ
นี่บ่
ออกแล้วครับนี่
กับบ่ทุบเรื่องลงลางมันสิออกบ่น้อยพอ
เออก็ทุบไปน้ำกันเบิดนั่นแหละ
โอ้แต่ได้กู เก็บ เบอร์ยังเลย17ได้19ว่ะ17ได้นอกทางนี่ เอ้ย
วัดระยะนะครับ ขอบนี้นะครับถ้าตั้ง บ่าข้างในนะถอดล้อก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทีมงานบ้านๆทำบ้านๆเอามาร์กตรงนี้ไว้ แล้วก็จะตลับเมตร วัดขอบ อันไหนที่ว่าตรงนี้ครับคิดว่านะครับ
ตรงไหนสแลกแนวบ่
วัดไปฝั่งนู้นนะครับ
สแลกแนวบ่
วัดหน้าวัดหลังนี้นะครับ ให้หน้านี่มัน ห่างกว่านิดนึงก็ได้ สักมิลนึง พูดง่ายว่าให้หน้านี่มัน อ้าออกนะครับนิดนึง ถ้ามันไม่ตรงเหมือนเขาไม่งั้นไปตั้งที่ศูนย์นะครับ บ่ต้องไปขีดหันมากขนาดนั้นบ่แม่นมากเลยเนี่ยพอเอ้ยมันก็หมุนไปทำเกี้ยวนั่นล่ะ
ว่าย่านลงสาว